ขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก่อเหตุด้วยการเช่าห้อง เอาลูกสาวของตัวเองให้ชักชวนเพื่อนมาดูแลระบบให้
เพราะว่าตรงแถวแถวเอกมัยตั้งฐานลับปฏิบัติ
แก๊งคอล
เบื้องต้น
การ
เซ็นเตอร์
ผู้ชายคนนี้หลอกฟันเงินคนไทยไป 42 ล้านบาท
ถูกหลอกเงินไป2ล้านด้วยความอยากได้เงินคืนคลิปโป๊ไปให้สุดท้ายแบล็กเมล
8 ส่ง โดน
พวก คอลเซ็นเตอร์ เนี่ยครับ ปัจจุบันเนี่ยมีการเติบโตขยายขึ้นมาเป็นจำนวนมาก และไม่ได้อยู่ในประเทศเราแต่อาศัยตามประเทศเพื่อนบ้านรอบทิศเราเลย สิ่งที่ผมคิดว่าสร้าง damage รุนแรงที่สุดในการหลอกลวงนะครับ เป็นเรื่องของความรักความรู้สึก
Romance scam หรือพวกหลอกให้รักนี่ช่วงนี้กำลังเป็นที่แพร่หลายในโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆมาก พอคุยกันจนสนิทสนมได้ในระดับหนึ่งมันก็จะชวนเหยื่อให้ไปลงทุน เหยื่อที่หลงเชื่อก็มักจะโดนกันเป็นแสนๆ บางคนก็โดนกันเป็นล้าน ที่น่ากลัวคือพวกนี้เนี่ยเวลาเหยื่อหลงเชื่อนี่แล้วญาติไปเตือนไม่ค่อยเชื่อด้วย
เหยื่อเกือบทุกรายจะเสร็จหมด จะปรึกษาคนใกล้ตัวหรือปรึกษาผู้อื่นได้ยาก ทำให้โอกาสในการสำเร็จจากการหลอกด้วยความรักเนี่ยสูง มีโปรไฟล์เป็นผู้หญิงซึ่งเป็นข้าราชการครูเนี่ยมาหลอกผู้ชายคนหนึ่ง ทุกครั้งที่มีการคุยกันเนี่ยจะพูดว่าเดี๋ยวฉันไปทำงานพิเศษละ จนเหยื่อพูดเองว่าเธอทำงานอะไร ปาติดเบ็ดเลย หลังจากนั้นพอเหยื่อติดกับดัก เขาก็จะแนะนำทำแบบนี้ทำแบบนี้ลากเข้าไปสู่กระบวนการ process ถัดไป หลอกให้ทำภารกิจเข้าไปแพลตฟอร์มนี้ ขณะมาแจ้งความเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าคนที่เขาคุยด้วยเนี่ยเป็นมิจฉาชีพ
เคยมีเคสญาติเขาเป็นผู้สูงอายุก็เจอไอ้พวกนี้มาหลอกผู้ชายคนหนึ่งมาแอบอ้างทีนี้เขาก็ขอความช่วยเหลือให้แบบช่วยตามหาตัวในที่สุดก็สามารถหาตัวคนที่ว่ามาคุยกับผู้สูงอายุที่เป็นเหยื่อได้จนเขาเชื่อว่าไอ้คนร้ายน่ะเป็นตัวปลอมแต่ที่หาก็คือเคสนี้เนี่ยขณะที่ผู้เสียหายกำลังคุยกับตัวจริงอยู่เนี่ยไอ้คนร้ายมันก็วิดีโอคอลมาคุยกับผู้เสียหายพอดีก็เป็นจังหวะที่ไอ้ตัวปลอมกับตัวจริงมาโป๊ะกันพอดีเลย ปีนึงผู้เสียหายโดนกันหลายหมื่นล้านแล้วปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที
สิ่งที่จะป้องกันได้อย่างแรกคือรูปแบบของมิจฉาชีพเนี่ยที่จะเข้ามาก็คือทางออนไลน์ เราต้องมีจุดเอ๊ะแบบอย่างเช่นผู้หญิงคนนี้หน้าตาดีมากเลยดูโปรไฟล์ดีว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงมาคุยกับเราเนี่ยดูความสมเหตุสมผล เมื่อมีความรักก่อตัวมากขึ้น ขอให้ปรึกษาคนที่เราปรึกษาได้ พอความรักทำให้เราโฟกัสและทำให้เรามองสิ่งต่างๆได้แคบลงเนี่ยสติสัมปชัญญะเราจะน้อยลงคนที่รักเราจริงๆเนี่ยคนที่เราปรึกษาได้เนี่ยจะสามารถให้คำปรึกษาเราดึงสติเรากลับมาได้ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคนที่คุยกับเราอยู่เนี่ยจริงใจหรือหลอกลวง ครับขอให้ใช้เวลาครับ